ล่าบอส
สวัสดีครับท่านผู้ดูทุกท่าน เจอกันอีกครั้งกับรายการล่าบอสนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ประเทศญี่ปุ่นเลย ที่นี่เลยครับสวนสนุกอันดับหนึ่งของโอซาก้า Universal Studio
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Universal แล้วนะครับ วันนี้เรามาสายกันนิดนึงนะ ประมาณ 10 โมง คนเยอะมากตั้งแต่บนรถไฟนะครับ
ทุกคนบนรถไฟคือลงสถานีนี้หมดเลย
ก็ ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เล่นอะไรบ้าง คือวันนี้เนี่ยเราจองเป็น Express มา หลายอันเลยนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาที่เหลือเราก็จะไป เข้าคิวเล่นอย่างอื่นนะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้ Universal Studio Osaka เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ หลักๆวันนี้เนี่ยไฮไลท์ของงานนี้ก็คือพาเหรดฮาโลวีนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ฝ้ายวันนี้จะเล่นอะไรบ้าง
ไม่มารีวิวของกิน Universal ค่ะ
<laughs> อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหม
Backdrop no
แล้วถ้าเกิดว่าหันหน้าปกติอะ
คณะปกติได้ค่ะโอเค
ได้เหรอ
ไปต่อ โอเค เฮ้ย เอาอันแรกเลยเหรอ เอานะอันแรกต่อไปต่อไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวไปลุยกันเลย เครื่องเล่นแรกนะครับที่เรามาเล่นกัน ใน Universal นะครับ
เหมือนเดิมคราวที่แล้วก็เล่นอันนี้แรกละ
เป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวมากผมว่าเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวมากเลยเราเลยต้องรีบมาเล่นกันก่อนนะครับ และอันนี้ก็คือ
แกคิดว่าไงอะทัดพูดอะ
จอนั่นเองนะครับใครที่กลัวฉลามก็คงจะกลัวนะจอ
จะน่ากลัวมากๆถ้าใครกลัวฉลามแต่ถ้าไม่กลัวฉลามก็ <laughs> คิดเอาเองนะคะ
<laughs> ก็ เด็กเล่น นะครับก็เรามาเริ่มต้นอะไรง่ายๆก่อนก็คือจอนะครับลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับเรานั่งเรือเข้าไปแล้วก็โดนฉลามจู่โจมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงคือเครื่องเล่นนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคนน้อยครับนะเหมาะสำหรับการมาแล้วก็เล่นก่อนเล่นรออย่างอื่นนะ ก็แล้วก็ไม่น่ากลัวเด็กเล่นได้ครับไปเดี๋ยวไปดูกัน ขึ้นมาแล้วบนเรือจอ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้างครับกับจอ
ก็
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่สนุกก็ตื่นเต้นอยากจะฟังภาษาญี่ปุ่นออกว่าเขาเล่าเรื่องว่าอะไรบ้าง
สนุก ยังชอบอยู่ แต่ แนะนำว่าให้นั่งฝั่งขวาของเรือ จะสนุกกว่า นะครับ ฝั่งซ้ายจะร้อนหน่อย ฝั่งขวาจะสนุกกว่านะแล้วก็ เป็นนั่งเรือสั้นๆเหมาะแก่การเริ่มต้น การเล่น
วัน
นะครับไปต่อที่เครื่องเล่นต่อไปได้เลยไปเลย ตอนนี้กำลัง
เราก็กลัวอยู่แกเราปลอดแล้ว
วัดใจว่าใครจะเล่น Flying Dinosaur บ้าง
ไม่หมายถึงว่าเอาเลยไหม ไปเลยกันไปผ่านแล้วก็ไปเลย
ไหนขอ คนเล่นไหนไฟไหนใครเล่น Flying Dinosaur สองคนนี้3 4
เบสเอาไม่เอาหรอ
เอาแล้วครับคนนี้ลำบากใจแล้ว
ไป
ไม่เอา
ไปดิ เดี๋ยวมึนหัวไปทั้งวันโน
ไป ฝากกล้องไหมฝากกล้องไว้แล้ว
อ๋อฝากกล้องไว้
กล้องไว้ถ่ายให้ด้วย
ระวังแว่นดีๆนะ จับอย่างนี้
ไม่เราว่า
โอเคครับ
ต้องถอดแว่นนะ
หรือว่าเอาไปก็ได้นะ
เราเหลือ3หน่วยให้กำลังใจ
ไม่เดี๋ยวเราจะระบาดปะวะ
สู้
ไม่รู้เป็นไง ไม่เล่นตอนนี้อีก10 ปีก็เล่นไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรทางชาตินี้ไม่ต้องเล่นก็ได้
ไม่ต้องเล่นกัน ไม่ต้องเล่น
ไม่จำเป็นไม่ใช่ส่วนหนึ่งในชีวิต
โชคดีนะ โชคดีนะ
เล่นเอาเฉพาะมือถือไป
มีอะไรเป็น last word ไหม
จะบอกว่าอิตาราชัย
ก่อนแกจะไม่มึนไปทั้งวันใช่ป่ะหรือควรไม่เล่นสุดท้ายป่ะไม่ฮะไม่รู้อ่ะ
มันไม่มืนหรอก อิเตกิมาอย่าดูยิ่งกลัวช่วยด้วย
ถ้าเกิด
เพื่อนทุกคนบอกว่าดีทุกคนบอกว่าไม่น่ากลัวเท่าที่คิดเลยไม่น่ากลัวเท่าที่คิดใช่
ประสบการณ์ในชีวิตลองดู
คำที่ได้ออกมาจากทุกคนที่เล่นบอกว่าไม่น่ากลัวเท่าที่คิดลองเปล่าท้าแก
ไป เฮียค่ารอ
แต่น่ากลัวกว่าที่คิด
น่าจะสอง
2 ชั่วโมง
เอาเป็นว่าถ้าเกิดกำลังจะได้ขึ้นแล้วไลน์มาบอกแล้วกัน
ไปทำอย่างอื่นก่อนเลย โอเค
เราเหลือกัน3หน่วย
สามหน่วยขี้ป๊อต
เรา
สำหน่วยที่ป๊อตครับ
จะไปหาอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้เล่นกันไปดู
ก็คือ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่า
Flying Snoopy
มีอะไร ไปเรา Flying เหมือนกัน
ไป Flying Snoopy เหมือนกัน เอาไหม
มันง่ายไปเปล่าวะไอ้เนี่ย Flying Dinosaur บ้าเปล่า
ได้ไป
ไฟสนุปปี้น่ากลัวก็ตั้งเยอะไป เจอถิ่นของพวกเราแล้วกาดีกาดา <laughs> ไปไหนต่อดีป้ายเราจะนำไปไหนนี่ไง Flying Snoopy
โกโก้
ใครที่ชื่นชอบ Snoopy นะครับมาตรงนี้นี่โอ้โห
สวรรค์ชัด
หลงไหลเลย Snoopy Kitty Sesame Street รวมกันนะตรงนี้ ถ้วยคิตตี้นะครับ
Hello Kitty คัพเค้ก
Hello Kitty Cupcake นะเป็นถ้วยหมุนๆจากข้างหลังนี่เลย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
หมุนด้วยความเร็วสูง
ป่ะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงรอเป็นเครื่องเล่นที่รอน้อยมาก10
ต้องจับเนี้ยจับ
นาทีเพราะว่าไม่ค่อยมีคนกล้าเล่น
ใช่ แต่ส่วนสูงต้องถึงนะ110
นะ
เซนขึ้นไป
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันเอาแล้วครับเริ่มแล้ว ทำไมอะไรนะอ๋อ เหรอ อ๋อ เพราะว่าทำไมเขาหมุนเยอะจังวะ
อย่าเลยว่ะอย่าได้
เริ่มมือแล้ว <laughs> น้ำในหูไม่ค่อยดี
เรามาแนะนำที่ลับใน Universal Studio นะครับ ที่นี่เลยครับ Imagination Playland นะครับ ใครที่เหนื่อยๆกับเครื่องเล่นต่างๆนะครับ เข้ามาหลบแดดได้ที่นี่เลย ที่นี่มีแอร์และที่นั่งมากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆและผู้ปกครองนะครับ ใครที่เหนื่อยจากการเล่นเครื่องเล่นข้างนอกเนี่ย เข้ามาพักที่นี่ได้เลย เราไปกันต่อที่โซนถัดไปนะครับ โซนนี้ถือเป็นไฮไลท์ของ Universal เลยก็คือ Harry Potter นั่นเอง โซน Harry Potter ตอนนี้นะครับ มีอะไรอัปเดตเยอะแยะมากมายเลย ใครที่เคยมาแล้วสามารถมาซ้ำได้นะครับ ในโซนนี้จะมีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่เครื่องเล่นที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ คือ Harry Potter and the Forbidden Journey ที่อยู่ในปราสาทฮอกวอตส์ครับ ระหว่างรอเข้าเล่นเนี่ย เราจะได้อยู่ในบรรยากาศของฮอกวอตส์แบบเต็มอิ่มเลยครับ
เหนื่อย
ไม่เราว่าไฟยิ่งคือเสียวจริงอันนี้คือเสียว
เป็นไงบ้างแฮร์รี่รอบที่สองของชีวิต
ก็
หวาดเสียวนิดหน่อยแต่ว่ามึนเยอะ
แต่กรีดดังเลยนะ
มึนเยอะใช่เรากรีดเรากลัว แต่มึนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยมีซื้อรูปด้วยมีซื้อรูป ถ้าถามผมแนะนำให้มาเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์หลังๆเลย เพราะถ้าเกิดเล่นตอนแรกๆเนี่ยมันจะทำให้เรามึนไปทั้งวันนะครับ เล่นหลังๆก็จะดีกว่าแต่ก็ต้องมาแหละแฮร์รี่สวยมาก ในเกมสวยในโซนรอสวย รวมถึงในโซนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็สวยด้วยครับห้ามพลาดเลยนะ ออกจากโซนแฮร์รี่แบบยมๆครับ จากมึนหัวจากการเล่นแฮร์รี่ ไปต่อที่เครื่องเล่นอื่นครับ ไม่ไหว อ๋อโอเค อันนี้อะไร โอ้ย เอ้ยมาแล้วอันนี้แหละ เอ้ย ไม่ไหว ไงบ้างกับสไปเดอร์แมน
สนุกสไปเดอร์แมนยัง
สนุกยังไงก็สนุกกว่าแฮร์รี่เนาะ
สนุก ไม่ค่อยมึน
อ๋อเหรอ
สนุก
ก็ชอบแฮร์รี่มากกว่าอยู่ดี
หรอแฮร์รี่มึนไปหน่อยสไปเดอร์แมนนี่แล้วคอมเมนต์ว่ามาควรจะเล่นนะสนุกนะ
แต่แฮร์รี่ว้าวกว่า
แล้วก็เร็วด้วยเอาจริงๆไม่ซื้อ Express สไปเดอร์แมนก็ไม่ได้นาน
อืม นาน
ไม่นานไม่นานขนาดนั้นรอได้
ตอนที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงฮาโลวีนพอดีนะครับ ก็จะมีคนแต่งตัวกันเยอะเลย ช่วงเย็นเนี่ยคนจะเยอะมากขึ้นนะครับ เราเนี่ยขอเกาะกระแสฮาโลวีนแต่งหน้าผีกันหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่โซนต่อไปเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ ในส่วนของ Mario Nintendo Super Mario นะครับ
Super Nintendo World
Super Nintendo World นะครับเราได้ตั๋ว Express เนี่ยช่วง 2 ทุ่มเราก็เลยต้องมาตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงเขาบอกว่าตอนกลางคืนก็สวยอีกแบบนึงนะก็จะเป็นการจัดไฟเยอะๆนะครับ ก็ใครที่มาลองดูว่าอยากจะมาตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ อะไรนะ Super
Nintendo World
Nintendo World นะครับ ก็อยู่ในโซนมาริโอแหละเขาเรียกกันว่ามาริโอนะในนี้จะมีเกมให้เล่นเยอะมากนะครับ อย่างแรกก็คือต้องมีนาฬิกาแล้วเราไปเก็บเหรียญเก็บกุญแจเพื่อไปเจอกับบอสนะนี่คือหลักการของที่นี่นะครับ
เหมือนเราเวลาเล่นมาริโอจริงๆ
หรือว่า ใช่หรือไม่ก็เราก็ไปเล่น Mario Kart ก็ได้ แต่จริงเข้ามาจุดนี้แค่ถ่ายรูปเนี่ยก็หมดเวลาเยอะแล้วนะ
ก็ ฟินแล้วน่ารัก
บอกก่อนว่าให้เหลือเวลาเยอะๆเข้ามานะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเล่นอะไรได้บ้างนะครับวันนี้
เราโบกมือลาจากโซนมาริโอนะครับ เพราะตอนนี้เข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของงานนี้แล้วครับ พาเหรดฮาโลวีนนั่นเอง
โอเคครับ ตอนนี้เราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังมารอเขาปล่อยซอมบี้ออกมาอยู่นะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานฮาโลวีนปีนี้นะครับ ก็คือพาเหรดซอมบี้ในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะซอมบี้ปีนี้จะน่ากลัวหรือเปล่านะครับ เคยกลัว นี่นี่นี่ เยี่ยม มาหน่อยมาหน่อย มาแล้ว
จบไปแล้วนะครับกับทริป Universal Studio Japan นะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่วันเดียวเนี่ยเที่ยวไม่ทั่วจริงๆครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำเลยนะสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ